แกง ไป เก่งเว้ยข้าวแกงเว้ย
ยังไม่อิ่มอีกอ่ะ
พากินน้ำแล้วกลับ ปิ่นโต นามีตาล อ่ะเดี๋ยวเรากินข้าวแกงเหรอ ไหวปะไหวปะ
โอ้ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย ยอมตาย
ร้านข้าวแกงที่หรูที่สุดตั้งแต่เจอมาแล้ว ครับว้าว ดูดิ ว้าวนี่ครับคือวิวแน่นอนนะ
วิวดีนะ
วิวดีมาก เก็บบรรยากาศได้อยู่อะ
นอนแบบ ใช้เงินใช้ทองเหมือนพวกเจ้าสัว แต่จริงๆอะ ความดีไม่มีจะได้
เฮ้ย
เหมือนทรงเหมือนเจ้าสัวไหม
ได้เยอะได้เยอะเฮ้ยแก้วละ25 บาทเองนะ
โอ้โห
ฮะ
น้ำก็ฟรีอะไรก็ฟรี
อันนี้ครับ ขนมจีนน้ำยาปู
นี่เป็นไง
อันนี้นี่ดูภาพนี่
โอ้นี่มีผู้ป่วยติดเตียงเลยครับ
กินมาแล้วของหวานของคาวเนี่ยจบแล้วจบแล้วอันนี้จบแล้วอันนี้ไม่ไหวแล้วเก่งเนี่ยอันนี้ผมจะกินได้อยู่เพราะผมกินก๋วยเตี๋ยวไปครึ่งจาน
นี่กะ โอเค
เนี่ยนะ
อืม
อร่อยแล้ว เอาเบาหวานมาให้ด้วยครับ
โอ้งานเบาหวานรู้ใจ
ได้อะได้อะ แนะนำครับที่นี่ครับอยู่ฝั่งปทุมนะก่อนถึงเทคนิค เลยแยกเทคโนมาก่อนขึ้นสะพานแล้วกลับรถสะพานปทุมหนึ่ง แนะนำเลยมาเลยครับ
ดูบรรยากาศรอบข้างก่อน
ใช่ นี่ร้านข้าวแกงที่วิวสวยที่สุดตั้งแต่มาไปมาแล้วใช่ไหม
ใช่
วิเผ็ดมากเลย
ราคาไม่แพงด้วยแล้วรสชาติอาหารเป็นไงบ้างครับคุณโย
ขนมจีน
เป็นไงครับ
จานนี้80 บาทนะน้ำยาปู
เป็นไงครับ
อันนี้25 บาท
ข้างกระแสหรือเปล่า
ใช่ส่วนมาก
แกง คืออะไรปะ น้องเขามาขาย
ขนมไหมคะ
ขายอะไรครับ
ขายขนมค่ะ
โอ้โหงานตัดขาอีกแล้ว
ขนมอะไร
<laughs> ขนมอะไรอ่ะไม่โชว์ดูอ่ะ
งานเบาหวานอีกแล้วอ่ะ
มีหลายอย่างมากเลยค่ะ
ไหนอ่ะ
ไหนโชว์หน่อย
เอางี้ดีกว่ามีอะไรให้กระตุ้นอยากกินหวาน
อ่ะขึ้นมาให้ดูเลยเร็ว
มี
มี
ขึ้นมาให้ดูเลยโอ้โหที่บ้านก็มีเหรอ
เฮ้ยนี่ที่ไหนอะบ้านหนูอยู่ไหน บ้านหนูอยู่ไหน
อยู่สุนทรค่ะ
สินทรคือที่ไหนครับ
นี่อ่ะตรงข้ามแฟลตปลาทองอ่ะ ไหนจ๊ะนี่เหรอ
ใช่ค่ะ มีขนมตาลแล้วก็มีกล้วยบดชีมี
เฮ้ยเก่งเอาอะไรดี
โอ้กระทงละ20แพงเหลือเกิน
เฮ้ยก็
บาทค่ะ
40 บาท เอาขนมตาลนี่ก็ได้น้อง
ได้ค่ะ
คนละครึ่งมะคนละครึ่งกับเราอ่ะ <laughs> โอเคเนี่ยนะ โอ้โห
พัดลมตั้งพื้นเนี่ยแต่เป็นโซลาร์เซลล์
ดีนะเนี่ยผมไม่ค่อยกินขนมหวาน <laughs> ถ้ากินขนมหวานก็จะดูอย่างเงี้ยครับเนี่ยนอนอืดอย่างเงี้ย <laughs> กินขนมหวานกินขนมหวาน <laughs> แกโอ้โห น้ำดื่มปิ่นโตนามีตาลนี่คือถ้าเรามาเนี่ยเราต้องกินเนี่ยขนมตาล เป็นไง ครับอ่ะ แบบมา เหงามาขนาดนอนเนี่ย ตากล้องกินอ่ะ ไง
เฮ้ยนุ่มอ่ะ
เป็นไงมา
เฮ้ยแท้ป่ะ
หอมป่ะ
นี่ไงลูกตาลมานี่ลูกตาลมาก็มองนี้มองนี้มองนี้
แท้ไม่แท้ดูเลย <laughs> มองนี้มองนี้
มองนี้ทำกันใต้ต้นเลย
นี่คือภาพบรรยากาศ ว้าว เป็นร้านข้าวแกงที่วิวสวยสุดตั้งแต่ผมเห็นมา เนี่ยผมจะพาเดินไหม
เดินเข้าไปได้นะพี่เยี่ยม
ท่าหน่อย <laughs> เหี้ย แน่นอนนะเป็นไงนี่คือบรรยากาศนะ ปทุมมีตาลแต่นี่ปิ่นโตนามีตาลโอ้นายแบบเราครับ เป็นไง นายแบบ รู้สึกไงครับ
งานสายชิวงานสายชิวครับ
งานสายชิว เฮ้ยเก่งแล้ว โค้ชท็อปไปไหนวะ แอบอีกแล้ว พี่ว่ามันไปหลับในรถอีกแล้ววะ <laughs> โอเค ไปเราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากลับเถอะ โอเคปะ นะครับอันนี้คือให้ดูบรรยากาศครับเป็นไงครับ
คิ้วหายป่ะ
ปิ่นโตนามีตาลอ่ะกินเรียบร้อยละโอเค ใช่ปะเรียบร้อยละ แกง เนี่ยแหละครับส่วนมาก คนเข้าก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเก่ง ใช่ปะ เก่ง
ครับ ครับ
เขาเห็นปะ ฮะเห็นปะ
น่ารักเลย
จริงปะ หาเก่งเรามาร้านไหน
เดอะซาลูน
<laughs> The Island Cafe
อ๋อเดอะไอรีน
บรรยากาศเป็นไง
ดีมากเลยพี่
ฮะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดู วันนั้นพี่มาแล้ว
พาเมียมา
เป็นไงเป็นไงได้ปะได้อยู่วะท็อป
ได้เลย unseen ประทุม
ได้อยู่ unseen นะ
สวัสดีครับผม
unseen นะเดี๋ยวดู unseen มากเลย เป็นไง กินอะไรกันครับ กินอะไรครับสจท็อป
คือพูดง่ายๆตอนนี้เรามาถ่ายรายการกันรายการ3สิงห์เปิดซิงยาย
ฮ่าฮ่าน้องถ่ายเล่นๆถ่ายเล่นๆไม่มีอะไรหรอก เป็นไง
สวยเว้ย ได้เรื่องเลยอ่ะ
หืม
บรรยากาศหน้าพาแฟนหรือว่าพาทีมงานหรือคณะเนี่ยมา
เป็นไง
เปิดหูเปิดตากันที่นี่นะ
อันนี้เพื่อนอย่างนี้ รุ่นน้องพี่เพื่อนมันเปิดแล้วเนี่ย
เหรอ
เออดิพาไปนั่งไงโถอ่ะเขาท็อปโหวิวดีอะ เราชายทะเลอะ เป็นไงได้อยู่วะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะน้องเรียกไม่ถูกคืนนะเว้ย เขาเรียกอะไรครับ
ที่นี่เหรอครับ
ไม่ใช่อันเนี้ย
อ๋ออันนี้ ไอติมเค้กครับผม
นี่แนะนำเลยนะครับ เป็นไงแกง
นางแบบก็สวยมาก
ไหนใคร
นางแบบก็สวยมาก
<laughs> นี่ครับเขามาถ่ายรูปกันครับ นี่คือภาพบรรยากาศเลยนู่นนู่นนู่นนำแบบนำแบบแล้ว
เฮ้ย
นู่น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 
เดี๋ยวตก
วันนี้เรามาร้าน The Aileen นะคาเฟ่
ได้
เป็นไงบรรยากาศ
ให้ภาพมันฟ้องดีกว่า
<laughs> เ
เราบรรยายไม่ได้อะดูดิ
ดี๋ยวรออีกประมาณสักหน่อยเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตอนพระอาทิตย์ตกกันดีกว่า
ดีพี่
ไปปะไปปะ
เยี่ยมเยี่ยมไปไป
ครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตอนพระอาทิตย์ตกวะ ไปไหมเฮ้ยสวยนะเว้ย นี่คือภาพบรรยากาศครับ เป็นไงนะ
อุปกรณ์ถ่ายทำผมมีครบเลยอ่ะ
เราไม่เอามาวะ
ก็ไม่รู้ว่าจะมี อะไรดีๆแบบวันนี้ไงไม่เป็นไรถือว่าวันนี้มาชิมลางครั้งต่อไปเราจะมาให้ครบ
เดี๋ยว EP สอนเจอยิ่งกว่านี้
เดี๋ยวยิงซ้ายขวาเลยภาพหน้าหลังล่างบน
นะ
ปุ้ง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  วันนี้ แอบ
<laughs>
ขอแอบเอาไปลงรายการนิดนึงนี
ไอ่้ดูเลยฮะ <laughs> ดูสายตา
หายหมดถุงเลยเฮีย
กินคุ้มเลยนะ
อ่ะกินก่อนกินก่อนเป็นไง ฮะ เป็นไง
งานดี
ฮะ
งานดี
โอ้โหลมละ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  ข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวรอพัก เดี๋ยวอีก5 นาทีก็ออกไปแล้วนะเดี๋ยวจะพาไปดูพระอาทิตย์ตกโอเคปะ
ดี
ไปดูไหม
ไป
โอเค เล็กปะ น่ารักนะครับ
ตายปะตายปะ
ขอบคุณค่าด้วยไหม
อเล็กขาตายปะ
<laughs> ไป เก่งเก่งนี่ขึ้นนี่เลย นี่เลยสัมภาษณ์หน่อย
เดี๋ยว
โอ้โหใส่แว่นด้วย เป็นไง
นี่เป็นที่นาผืนสุดท้าย
ของผมเลยใช่ป่ะ
ที่แม่ผมยกไว้ให้
<laughs> คุณแม่ทำไมคุณแม่คุณให้ขนาดนี้ครับ
ซึ่ง ทิ้งอะไรไว้ให้ผมไม่มีความเจริญเลย ไม่มี คือมีแต่อะไรอะกลิ่นโคลนสาบควายแล้วก็มีแต่กลิ่นหญ้า ซึ่งเป็นอะไรที่ ชอบมาก
นี่เพิ่งรู้ใช่ไหมครับ
ครับ
ผ่านมาหลายปีแล้วเพิ่งรู้ว่านี่เป็นมรดกก้อนสุดท้ายที่แม่ให้
ใช่ไอเราก็เอะใจอยู่แล้วว่าจะได้ตรงนี้ <laughs> โอ้โหเป็นไง
<laughs> รู้สึกเป็นไงบ้างรู้สึกเป็นไงครับพ่อแม่
บันเทิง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 หัวใจเลยผมบอกไว้เลย
<laughs> ดูวิวแล้วกันครับ เป็นไง
ก็เนี่ยที่ เราได้ที่ตาบอด ที่ตาบอดที่แม่ยกให้มอบให้
<laughs> นี่พาน้าเบิร์ดมาด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ ระเบิดบอกรังระเบิดแน่รายการนี้
<laughs> บรรยากาศเป็นไงโอเคปะ
โอ้โหสุดยอด
ฮะโอ้โหสุดยอด
ที่ตาบอดที่แม่ยกไว้ให้
นี่ครับผมบอกเลยว่าแปลงนานี้ The Island นะครับปทุม
สุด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 
<laughs> มาง่ายๆครับเราข้ามสะพานปทุมหนึ่งแล้วก็ยูเทิร์นตรงแยกสันติสุขก็คือแยกร้อยศพแล้วเลี้ยวซ้ายเอ้ยแล้วกลับรถมาทางสะพานปทุมหนึ่งใหม่ใช่ป่ะแล้วก็เลี้ยวตรงไอ้นี่นะก๋วยเตี๋ยววิศวะ
ใช่ อ่า
ตรงนั้นจะมีป้าย The Aileen Cafe เลี้ยวเข้ามาเลยแล้วคุณจะเห็นบรรยากาศอย่างนี้
ครับที่ตาบอดครับ
<laughs>
แต่ไม่ธรรมดา
เนี่ย
ใช่ใช่
เชิญ เป็นไงเก่งเป็นไงครับดูครับดูภาพบรรยากาศนี่ บ้าน นะ
วิถีชุมชน
นี่พา
อันนี้
เดินครับเดินครับ
อ๋อนี่คือ ที่ตาบอดที่คุณแม่ยกไว้ให้ผืนสุดท้าย
เฮ้ยอันนี้ถ้าพี่นั่งมันจะหักป่าวะ
ไม่หัก
ไอ้เสียววะ
ไม่หัก
อ่ะลองนั่งดูดิ
เขาเป็นที่
ว้าวเป็นไงครับ ว้าว มาแล้วพระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว นี่คลอง สวยปะ
สวยมาก แล้วรถโบราณเข้ามานะโอ้โหโคตรเท่
ใช่ปะนี่เราลองซ้ายมือหน่อยซ้ายมือยังไม่อะ ห้ามรีวิวถ่ายรูปเพื่อการค้า
เหรอ
เราไปทำ YouTube ไม่เกี่ยวอะ
อ๋อเรารีวิวไม่เกี่ยว
เป็นไงบรรยากาศ
ว้าวดู
สวยสดงดงามหนุนพระอาทิตย์กำลังตกแล้ว
เดี๋ยวสร้างเหรียญกัน สร้างเหรียญได้
<laughs> เป็นไงใช้ได้ปะ ฮะ เฮ้ยได้อยู่ เป็นไงครับนี่คุณจะพาผมไปไหนครับ
พาไปลงทุ่งกับพุ่งลงคลองครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแก
ไม่กี่
มีร่องรอยมีคนกระโดดลงด้วย
ห้ามโดดลงทุ่งกับพุ่งลงคลองไปแล้วครับ
หรือว่าเขาลื่นวะ ฮะ อย่าเลยดีกว่า
มันเป็นวิถีที่เราวิ่งในเมื่อตอนเด็ก
กระโดดไหมนะ
ใช่แต่ตอนเนี้ยเรา
<laughs> โตแล้ว
วิ่งเข้ามาหา
อ่า <laughs> อ่ะ
จากตามท้องทุ่ง อ่ะ
มา รู้สึก
สวย
<laughs> เออ ไหนๆก็มาแล้ว แขว่งด้วยแขว่งด้วย
หน้านั่งขา
<laughs> เฮ้ยถ้าตกก็ตกอยู่แถวเนี้ยแหละ <laughs> เป็นไงได้อยู่อะได้อยู่อะ
ตาตาหน้าเล่นดี
<laughs> ได้อยู่อะได้อยู่อะ <laughs> แหมเสียงเดียวท็อปไม่มาถ้าท็อปมาอาจจะหัก เราก็ จบทริปนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราพอแค่นี้นะเพราะมันเย็นแล้ว โอ้แค่นี้ก็เปิดตัวนี่4 ล้านนะ ฮะอันนี้เราอะไรนะตอนนี้เราอะไรนะสองหนุ่มแต่ที่จริงมันสามอันนี้ ชื่ออะไรนะ
สิงเปิดซิงยาย
<laughs> เดี๋ยวเราต้องตามหายายอะเดี๋ยวงวดหน้าเราต้องไปหาร้านที่มียายแก่ๆเพราะเราจะไปเปิดซิงยายกัน เดี๋ยวผมยอมครับผมยอมให้น้องผมนะให้นายเก่งเขาเปิดซิง
เมนูอร่อยๆ
โอเค
กันครับ
ได้เดี๋ยวเมนูอะไรอร่อยๆอะไรที่แปลกๆครับผมไปทุกรูปแบบครับจะเป็นประมาณแนวที่ประมาณติดดินอะ ประมาณคนที่เขาไม่เคยอะไม่เคยได้สัมผัสอย่างเงี้ยใช่ป่ะเก่ง แล้วก็ไปถึงระดับที่คารูฮาราเลยอะไรเงี้ย ใช่ป่ะเราต้องไปทุกรูปแบบ เราไม่อิงด้วยใช่ป่ะ นะเดี๋ยววันไหนผมอาจจะพาไปกินกบกินเขียดตามไร่นาก็ได้ครับรอดู ดีไหม <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกัน บอกหน่อย